นี่สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับช่องอภิรพานะคะ วันนี้มาแสดงความยินดีกับหลานชาย ช่างฝีมือทหาร อันนี้อีพอไอ้นี่ไอ้นี่ญาอันนี้แม่ใหญ่ อันท่านพ่อใหญ่ อันนี้อีแม่ ไปกันค่ะ ขึ้นลิฟต์ไปชั้นสาม ไปเลย พ่อย่าแม่เขาแล้วก็ปู่ เฮ้ยไม่เห็นหน้าเราเลยไม่เห็นย่าน้อยเลย นี่ย่าน้อย ย่าน้อยมาด้วยค่ะ <laughs> ไปขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ไปชั้นสาม ก็ให้ไปรอที่ชั้นสามไม่ต้องรีบเราไปอีกรอบนึงก็ได้เพราะเราเต็มลิฟต์พอดี ขึ้นลิฟต์ รอขึ้นลิฟต์ชั้นสาม กดลิฟต์รอ มันสูงสุดได้แค่ชั้นสามเองที่เสียง
โอ้พวกน้องของอะไร
อย่าเผลอหิ้วเข้าไปแล้วอย่าเผลอหิ้วมะม่วงเขาอีก
ยกติดเลย
เออ
จะมีที่ร้านขายของ
อ่ะ ถือถ่ายหนูหน่อยดิหนูอยากเห็นหนู
นี่ ใช่
เอาเขาจะมี เห็นให้เห็นตัวนะ
ได้ไทยกับทหารเนี่ยบ่ได้ต่างหาก
ไม่ถ่ายกันละ เฮ้ยเสียงหันนะคนนี้หันนะคนนี้เอาแมสลง แมสลงเลยไปบวชมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เธอไปบวชมาตั้งแต่เมื่อไหร่
แข่งกันมึงได้ผู้ใดเรื่องกว่ากัน
นะมาไหมมาไทยไหม
ผู้ใดเรื่องกว่ากันเขารู้กัน
เออ แล้วไปบวชมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เอาแมสลงแมสโอ้ บอยักรอนะเออเออเออ
ผมก็บ่มีจักน้อยก็เนาะอะไรให้เลย
เอาเธอไปดิ เธอไปดิอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ
มามามา
มา
อันนะ
อันนะมา โอเค รวม ปู่ย่าพ่อแม่โอเครอลิฟต์มาละไปขึ้นลิฟต์กัน ลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ชั้นสาม
โอ้นี่เขาห้ามทหารไซส์เดี๋ยวแหละเนี่ยนะ
เออทหารต้องอดทนทหารอดทน
เออ
อ่ะปิดยังไงวะ
มันมันปิดอัตโนมัติหรือเปล่า โอ้ขนาดขึ้นลิฟต์ก็ยังทำนอบน้อมเลย
ถ้าโตถ้าบ่มีมือโตโตจะพาเด้อเย้ยเบิ่งนี้เบิ่งรูปแล้วขี้ร้ายจังเลย
อ่าเนี่ยเห็นสัตว์เลยเนี่ยนะ
หลังคนนะ มันต้องเอาที่ไม่อย่าง
อ้าว
มันแอนแอนไว้
มีคนปรับบุคลิกภาพด้วยด้วยยูทูบรุ่นนี้หลายคนนะโอ้ทำไมแก่จังเลยก็เที่ยวไปตัดดัดผมมานี่นั่งรอ
เออ
นั่งรอตรงนี้ ห้องนั่งละห้อง ห้องผู้ปกครองรอ นั่งรอโอ้ก็มีอาหารขายนี่ โอ้นี่มีบริการน้ำ เครื่องดื่ม โอ้หาบ่ต้องหอบมาจากบ้านเลยยาย ของห้องมาก็ได้เพราะว่า อืม เดี๋ยวดูดูรายการอาหารก่อนนะมีอะไรบ้าง ที่นี่คืออาคาร
ไม่ต้องหอบหรอก
เขาบรู้ ให้ผู้ปกครองนั่งรอ
อันนี้เป็นห้องอาหารเขา
เป็นห้องอาหารของโรงเรียนช่างฝีมือทหารพหลโยธินสามสิบเดี๋ยวป้าแสงจะพาไปดูว่ามีรายการอาหารอะไรบ้าง ก๋วยเตี๋ยวหมู อืม ข้าวราดแกง โอ้ น่ากินจังเลยอ่ะ น่าอร่อยทั้งนั้นเลย โอ้ มีสลัดด้วย นี่น้ำปั่นเครื่องดื่ม เครื่องดื่มแตงโมก๋วยเตี๋ยวมะระ อืม ข้าวมันไก่ อาหารอีสานก็มีด้วย โอ้ มีเยอะแยะไปหมดเลย เราไม่ต้องห่อมาจากบ้านเลย ข้าวราดแกง ข้าวราดแกงมีสองร้าน ข้าวหมูไข่เจียว อืม แปลกนะ เตี๋ยวเรือ วันนี้อาหารตามสั่ง
รถละจ้า
มีไหม ชมก่อนค่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ
ชมชมก่อน อืม ให้ดู ชมก่อน อืม เล่นไลน์อะไรมั่งหรือเปล่าคะเนี่ย
เล่นไม่เป็นหรอกแต่มีเบอร์โทรมีอะไรนะมีอยู่ค่ะ
อ
แต่เล่นไลน์เราแกะเราก็ไม่มี
ืม ขายที่นี่ประจำเลยเหรอคะ
ค่ะอยู่เนี่ยอยู่กับลูกชาย
อืม ลูกชายเป็นทหาร
จ้าลูกชายจบ
อืม จบที่นี่แล้วทำงานที่นี่ด้วยเหรอคะอ๋อ
จ้าอยู่ทำนี้เลยเป็นอาจารย์สอนอยู่แจ็คยนต์ตอนนี้ ตอนนี้มาอยู่กับนาย
อ๋อ อยู่นานแล้วสิเนี่ย
โอ้ยี่สิบปี
อ๋อเหรอคะ อืม อยู่อยู่จนรวยแล้ว ก็ดีนะ
ก็พออยู่พอกินพอได้นะ
ดี ใช่ใช่
แต่เราก็อย่างเนี้ยก็ยังว่านะเนาะจนลูกชายลูกหลานจะจบปตรีแล้ว
แล้ว ยินดีด้วยค่ะเนาะลูกชาย
ค่ะแล้วก็ลูกชายคนสองก็เป็นโรงเรียนนรจปรขึ้นปีสามละ
อืม เรียนเก่งจังเลยอ่ะเลี้ยงลูกเรียนเก่งมากเลยอ่ะ
ลูกชายยังอยู่เนี่ย
เป็นเป็นทหารด้วยคุณพ่อเป็นทหารป่ะฮะ อ๋อถึงว่า
พ่ออยู่ศูนย์สงครามพิเศษอยู่ลพบุรีจ้ะ
อืม
เราเป็นคนลพบุรีเดี๋ยวว่าที่น้ำแป๊บนึง
เลือดเลือดทหารเนี่ยค่อยคนเพชรบูรณ์นะเนี่ยค่อยอ่ะ <laughs>
เหรอเจ้าคน เจ้าคนเพชรบูรณ์เหรอคะ
จ้าคนลมเก่าเพชรบูรณ์
โอ๊ต อ๋อ
อันนี้หลานหลานเขารับประกาศ
ขออนุญาตนะคะแป๊บนึง
ได้ได้โอเคค่ะ ตามสบายค่ะ เราก็ไปดูร้านอื่นรู้รู้ข้อมูลมาละ
จะกินอะไรดี
เดินดูก่อนค่อยตัดสินใจ
หิวแต่ฉัน
เดินเดินดูแล้วค่อยตัดสินใจ ไปได้ข้อมูลมาละ ร้านนั่น เอ่อ ลูกจบที่นี่เป็นอาจารย์สอนที่นี่ เป็นคนลพบุรี รู้คนจปรเนี่ยร้อยจปรผัวเป็นทหารอยู่ลพบุรีว่าอ๋อค่อยค่อยก็เป็นคนเพชรบูรณ์เลย <laughs> คนลพบุรี
เพราะเราเนี่ย
อ้าวว่าไทยนะหนูกับเว้าลาวใส่นะค่อยก็เป็นคนเพชรบูรณ์นะ <laughs>
จริงละลาว
เออลพบุรีเขาเว้าภาษาไทย
บอมีที่
ฮะ
นี่อย่าง
ฮะ
มีลาวคือเขานี่
เออเอาแมสลงแม่ยักโซความสวยอะ เอาแมสลง เดี๋ยวที่เบิ่งผมเพิ่นว่าเออก็ทรงงามเติบ อืม
ทรงมันงามเยอะ
เออทรงงามอยู่
ทรงทรง
ทรงผม
เข้ากับตัวเอง
อืมอืม
บ้านไทย
อืม
ที่บ่มักมันนะไปเจอน้องสาวมันบวม
นั่นว่าบ่ดีอะติ
มันว่าว่าเยบอกว่าตอนนั้นเยก็เป็นเริ่มเป็นคนขั้นนะ มันว่า เออสะแล้วจะสู่ซอยเด้อ
อืม
ข้างซอย โอ๊ยถ้าซอยที่นั่นเลิกอะแล้วซอยแล้วเป็นคนเสียงดัง คนเสียงดังแบบนี้นะ
อืม
เอาวะ
คนเกินร้อย
เออมันเกินร้อย
เอ้ย คนบ่เต็มร้อย คนบ่เต็มร้อย
เออมันบ่เต็ม
คนบ่เต็ม
แล้วทีนี้ว่าที่ป้าบอกมานะยันมันเจอน้องสาวตัวน้องเป็นคนคนแม่กับมันน้องกับมัน
อืม อืม อืม
ว่าลูกค้าให้ยามันหลายคนเป็นบ้าที่ไปให้ยามันคน
อืม
สากของมันแน่ๆละที่บอกมาโดนเจอเพิ่นเพราะว่ายันมันเจอน้องสาวตัวน่ะ ทางนั้นแล้ว
ที่ตัดแต่ก่อนที่ป้ามุดก็ตัดหลานนี่ติเออ
แต่ก่อนเย็นก็เข้าบ้านแบบนี้นะแต่มันแพง
สวยงาม โอ้หลวงพ่อ วันนี้หลวงพ่อ <laughs> องค์ไหนมาบ้างเนี่ยหลวงพ่อ เอาบอกมา อันนี้ นี่หลวงพ่ออะไร หลวงพ่ออะไร
นี่อย่างวันนี้
พระสมเด็จ
สมเด็จอะไร
นิมนต์มาจาก
<laughs> นี่สมเด็จอะไร
อือฮึ
แล้วเนี่ย
มีแต่สมเด็จ
โอ้สมเด็จ สมเด็จอะไรอ่ะ สมเด็จ สมเด็จมีหยังพระสมเด็จอ่ะ
จำไม่ได้
สมเด็จพระวรรณรัตน์เหรอ
จำไม่ได้
<laughs> นี่เจ้าพ่อ หลวงพ่อมาเอง
มาเอกลักษณ์
หลวงพ่อมาเองวันนี้
เป็นเอกลักษณ์
ไม่ต้องไปวัดที่ไหนเลย เจอระหว่างทางนมัสการหลวงพ่อ เอ๊ะนมัสการค่ะหลวงพ่อ แล้วก่อนก่อนขอนมัสการหลวงพ่อก่อนนมัสการหลวงพ่อ ไม่ต้องไปวัดเลย
มือนั้นไปของกระสวยเย็นบอกว่า บอกให้ใจแหม อยว่าเป็นอย่างละแม่ของอุ้ยมันใส่ใส่สร้อยไปกู้เงินไอ้ใส่พามาห้อยพาไปกู้เงินเขาอยู่บอก
<laughs> เดี๋ยวเขาว่าอืม สามล้านที่มากู้มันยัง ห้าแสน นะที่พระ <laughs> มูลค่าพระ <chuckles> มูลค่าพระหลายกว่ามูลค่าที่กู้กันเลย
เอาออกไว้เดี๋ยวเขาอีบ่ให้กู้เงินไปหกส
อะไร แล้วที่ไปกู้นั้นห้อยไปบ่ล่ะ <laughs>
บ่ให้ไปบ่ให้เอาไปเขาอีบ่ให้กู้ ห้อยหลวงพ่อไปหลายเขาอีบ่ให้กู้
<laughs> คน คนเบิ่งพระเป็น
บ่ได้เที่ยวหรอก
โอ้
อ้าว เขาดูมูลค่าแหละเออ
เออ เขาเบิ่ง ยังบ่มาเที่ยไปเฝ้า
<chuckles> หลงทางแล้ว อ๋อ นั่งโดน นั่งโดน
เที่ย
บ่หลงหรอก บ่หลงทางหรอกวะ <chuckles> เดี๋ยวพาไปดูร้านอีกร้านหนึ่ง คุย คุยตามภาษา อ๋อ นี่มีเครปด้วย เครปยังทำไม่เสร็จ อืม เสร็จแล้วนี่เนาะ กินขนม อันเท่าไหร่คะเนี่ย
อ๋อนั่นสิบบาทลูก
ฮะ
สิบบาทจ้ะ
ทำไมมันแตกอะคะ
เลือกเอาอันที่ดีๆไปสิเพราะมันกรอบ
เหรอ ของวันนี้เปล่าคะ
ของทำเมื่อวานตอนเย็น
อ๋อเหรอ อยากกินร้อนๆ
วันนี้ทำไม่ทันหรอกทำก็ร้อน
อืม เดี๋ยวยายจะรอกินตอนเย็น <laughs> ยายจะรอ ยายจะรอกินตอนที่คุณทำร้อนๆ มันต้องกินร้อนๆเนาะ อร่อย
ร้อนเขาก็ใส่ถุงไม่ได้หรอก
เหรอ ต้องรอเย็นเหรอ อ๋อ
ก็ต้องทำไว้วันนั้นแหละต้องทำไว้ตอนเย็นแหละ
ต้องทำล่วงหน้าใช่ไหม
จ้ะ
อืม
มันกรอบเกินเอารู้อันดีๆก็มี
อืม
แต่คนทำยังไม่มา
อ๋อ นี่ นี่ผสมนั่นให้เข้าเหรอ
เอามี ช็อกโกแลตกับไอ้นี่ก่อนมันมีหลายหน้าแต่เดี๋ยวนี้ทำไม่ทันขี้เกียจ
อ๋อ อันนี้หน้าอะไรคะ
ไม่มีอันนั้นมีมีแค่เนยนมแล้วก็อีกอันก็ช็อกโกแลตอ่ะ
อ๋อ อ๋อ มีเสิร์ฟ
เลือกเอาอันที่มันไม่ไม่เป็นลายลายมันจะกรอบไม่เป็นลายแล้วมันจะเด็กมันชอบสองอย่างชอบเหนียวเหนียวกรอบ
อ่า กรอบไหม อันนี้กรอบไหม
ไอ้ที่มันไม่เป็นลายอ่ะที่ลายลายมันจะไม่ค่อยกรอบเอาไอ้ที่มันเนียนๆเนี่ยเนียนๆเนียนๆแต่เด็กมันชอบอย่างนั้นเนียนๆคงจะยากแล้วเนี่ยเด็กมันชอบกินแบบนั้นเดี๋ยวต้องรอเข้ามาดิเดี๋ยวเข้ามาแล้วก็ทำนี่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 
อ๋อเหรอ อืม
อันนี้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  เนี่ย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 แต่นี่เนี่ยเออเนี่ยเนี่ย
อ๋อแบบนี้เหรอ อ๋อเหรอแล้วแล้วนี่ อันนี้ อันนี้ไม่เนียน
อันนั้นไม่น่าใช่เนี่ยเอาแบบเนี้ยแบบเนี้ยหลังๆที่ไม่ไม่ลายอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ อันนี้อันนี้ไม่กรอบ
นี่เนี่ยอันนี้น่าจะใช่เนี่ยอันนี้ไม่น่าเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไอ้นี่
และอันเดียว อ๋อ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอก็ได้เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวรอดีกว่าเนาะขอบคุณค่ะ
จ้ะ เดี๋ยวเขาก็มา
เครป เครปต้องกินร้อนๆ เครปญี่ปุ่น เขาอุตส่าห์แนะนำร้าน อันนี้ไม่เปิด ทาโยกิก็มี อ๋อ มีข้าวหมูแดงหมูกรอบด้วย ข้าวยำไก่แซ่บก็มี ก็เป็นน้ำ ร้านน้ำ เป็นเครื่องดื่ม อืม มีกาแฟ มีขนมไทยๆด้วย อ๋อ อันนี้สังขยาใช่ไหมคะ
สังขยาค่ะ
เดี๋ยวไปถามกันเขาจะกิน ข้าวเหนียวปิ้ง ไปถามกันเขาจะกินอะไร
ป๊าป๊า
แล้วก็เป็นน้ำเป็นเครื่องดื่ม อืม
นู่นอยู่ไกลอะค่ะ
เป็นโรงอาหารของช่างฝีมือทหารอยู่ชั้นสามเดี๋ยวเขาจะไปรับ เขาจะไปรับที่ชั้นห้าคลิปนี้ป้าแสงขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องอภิรภานะคะ อภิรภา ยัชยาลุชนาบ้านนำเบอร์แก้ลมกับเพชรบูรณ์สวัสดีค่ะ